คลิปต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าเผยแพร่กลับกลายเป็นอาวุธร้ายแรงที่สุดในวงการสื่อทำไม พุทธ อภิวรรณถึงเงียบทำไม อาร์ต พศุตม์ถึงหายไป และเสียงแปลกปลอมในห้องส่งคือของใคร เรื่องราวทั้งหมดที่คุณกำลังจะได้ยิน ไม่มีการตัดต่อไม่มีการบิดเบือน และอาจเปลี่ยนความไว้ใจของคุณไปตลอดกาล กลางค่ำคืนที่โลกโซเชียลแทบแตกเป็นเสียง ชื่อของอาร์ต พศุตม์กับอั้ม อิราวัตปรากฏขึ้นพร้อมกันในทุกแพลตฟอร์ม พาดหัวร้อนแรงจากคำพูดเพียงไม่กี่คำ มึงจบแต่กูไม่จบ เสียงนี้ดังก้องราวฟ้า ผ่าลงกลางอกผู้คนที่อ่าน หน้าจอโทรศัพท์สั่นเล็กน้อยในมือของผู้ประกาศข่าวชื่อดังพุทธ อภิวรรณ เหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นกลางหน้าผาก แม้ห้องสตูดิโอจะเย็นเฉียบด้วยเครื่องปรับอากาศ แสงไฟสาดกระทบใบหน้าที่พยายามรักษาความนิ่ง แต่ดวงตาของเขาสั่นไหว ในมือมีโน้ตปึกหนึ่งจากทีมข่าว เป็นข้อความแชทหลุดที่ยังไม่เคยเผยแพร่ เนื้อหาในนั้น เต็มไปด้วยคำขู่คำสบประมาทและการขุดคุ้ยอดีตอันดำมืด พี่พุทธครับจะเอายังไงดี เสียงทีมโปรดิวเซอร์ดังจากหูฟัง เขาหายใจเข้าแรงๆหนึ่งครั้ง กลืนน้ำลายลงคอที่แห้งผาก ภาพถ่ายทอดสดอยู่ตรงหน้า นับถอยหลังอีกสิบวินาที เขาหลับตา เสียงหัวใจเต้นถี่ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะ ทุกอย่างเงียบลง ก่อนที่ไฟสัญญาณสีแดงจะสว่างวาบ เขาเปิดปากพูด แต่ยังไม่ทันเริ่มประโยค มือถือของเขาสั่นอีกครั้ง แจ้งเตือนด่วนจากหมายเลขส่วนตัว ไม่มีชื่อไม่มีเบอร์ มีเพียงข้อความเดียว อย่าพูดต่อหน้ากล้องถ้าไม่อยากให้ทุกคนรู้ความลับของมึง มือที่ถือโทรศัพท์สั่นสถาน ภาพถ่ายทอดสดเริ่มต้นขึ้นแล้ว ชื่อของเขาติดเทรนด์อันดับหนึ่ง แต่สายตาเขากลับจ้องไปที่มุมจอ ตรงนั้นมีภาพสแกนใบหน้าแฮกเกอร์นิรนาม ที่เคยโผล่มาเมื่อเดือนก่อน ชื่อ account นั้น คือ U N D E F E A T E D T R U T H และประโยคที่ตามมา คือคำถามที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องตอบกลางรายการ พุทธ อภิวรรณมึงเคลียร์ได้ไหมเรื่องของตัวเองก่อน ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง เสียงหัวใจเต้นดังชัดในหู กลิ่นไฟฟ้าจากเครื่องปรับอากาศเริ่มแสบจมูก ลำคอแห้งผากเหมือนมีเข็มพันร้อยเล่มจิ้ม เขาเอื้อมมือไปแตะที่ไมค์แต่แล้วหน้าจอกระตุก เสียงวูบหนึ่งผ่านลำโพง ก่อนภาพจะเปลี่ยนเป็นวิดีโอแฮกสดกลางรายการ ในนั้นมีเขากำลังยื่นซองสีน้ำตาลให้ชายคนหนึ่งในมุมมืด พร้อมเสียงพูดของเขาเองที่ชัดเจนทุกถ้อยคำ จัดการมันให้เงียบที่สุดอย่าให้หลุดมาถึงหน้ากล้อง ทุกสายตาในห้องจับจ้องมาที่เขา รวมถึงคนดูทั้งประเทศ มือของเขาชาไปจนไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว แววตาเย็นชาจากเบื้องหลังจอมอนิเตอร์ สะท้อนภาพของเขาเองที่ไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวอีกต่อไป เสียงหอบหายใจเริ่มดังขึ้นในไมโครโฟน ปุ่มปิดไมค์กลายเป็นเพียงของตกแต่ง เพราะทุกอย่างถูกปล่อยออกไปหมดแล้ว ทุกถ้อยคำทุกการกระทำ ถูกแฉต่อหน้าคนทั้งประเทศแบบไม่มีเซ็นเซอร์ เขายืนนิ่งอยู่กลางไฟสปอตไลท์ แสงนั้นร้อนเหมือนไฟนรกที่กำลังแผดเผา ริมฝีปากแห้งจนแตก ขาเริ่มสั่นโดยไม่รู้ตัว มือที่เคยมั่นคงตอนถือไมค์บัดนี้จับแทบไม่อยู่ เสียงผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ตะโกนจากห้องควบคุม ปิดสัญญาณด่วน แต่ไม่ทัน แฮกเกอร์คนนั้นยังคงยึดหน้าจอไว้ ภาพถัดมา คือข้อความโต้กลับระหว่างเขากับอั้ม อิราวัตเต็มไปด้วยคำสั่งลับ และเงินโอนจำนวนมหาศาล ในหนึ่งข้อความเขาเขียนว่า กูไม่สนว่าใครจะพังขอแค่หน้าจอไม่กระเทือนถึงกู เสียงคนในกองถ่ายเริ่มลุกขึ้นจากเก้าอี้ บางคนมองเขาด้วยแววตาสงสัย บางคนถอยห่าง และบางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ ในหัวเขาเริ่มพร่ามัว เสียงรอบตัวเบาลง ราวกับจมอยู่ในน้ำลึก เขายกมือขึ้นกดหูฟัง หวังว่าจะมีใครสั่งอะไรสักอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา จนกระทั่งจอภาพสุดท้ายปรากฏขึ้น เป็นภาพหน้ากระจกห้องแต่งตัวของเขาเอง ในนั้น เขายืนอยู่กับคนในเงามืด ที่หน้าไม่มีปรากฏในกล้องวงจรปิด มีเพียงเสียงกระซิบที่ชัดเจน ถ้ามึงไม่หยุดกูจะทำให้ทุกคนเห็นตัวจริงของมึง เขาจำเสียงนั้นได้ทันที และหัวใจของเขาก็หยุดเต้นไปชั่วขณะ เพราะเสียงนั้น ไม่ใช่ของอั้ม อิราวัตไม่ใช่ของอาร์ต พศุตม์ไม่ใช่ของใครในโลกโซเชียล แต่มันเป็นเสียงเดียวกับที่เขาเคยได้ยินเมื่อสิบปีที่แล้ว คืนที่ชายคนหนึ่งกระโดดตึกตายต่อหน้าสตูดิโอ และทิ้งจดหมายไว้เพียงหนึ่งบรรทัดว่า ถ้ามึงไม่พูดความจริงกูจะกลับมาพูดแทนมึง จดหมายนั้นเคยถูกเก็บไว้เงียบ ฮ่าฮะ ในลิ้นชักโต๊ะทำงานของเขา โดยไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเคยเห็น แต่วันนี้ มันปรากฏขึ้นกลางจอถ่ายทอดสด พร้อมลายมือหวัดๆที่เขาจำได้ดี เสียงรอบข้างหายไปหมด เหมือนทุกอย่างกลายเป็นสุญญากาศ ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง สั้น ถี่กระชั้น เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แผ่นหลังกระแทกกับขอบโต๊ะอ่านข่าว กล้องยังจับภาพเขาอยู่ แต่ใบหน้าในจอกลายเป็นสีซีด ดวงตากลมเบิกกว้างราวกับเห็นผี ทันใดนั้น หน้าจอถ่ายทอดสดดับวูบ เสียงไฟฟ้าช็อตดังปังลั่นในห้องควบคุม กลิ่นไหม้ลอยฟุ้งขึ้นมาทันที ไฟสำรองติดขึ้นภายในไม่กี่วินาที แต่ภาพที่กลับมาในจอ ไม่ใช่ภาพของเขาอีกต่อไป มันคือภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่ไม่มีใครเคยเห็น ในนั้น เขากำลังยืนต่อรองกับชายสวมฮู้ดกลางลานจอดรถใต้ดินที่ปิดตายมานานหลายปี พร้อมซองเอกสารหนาๆที่เปื้อนเลือดเล็กน้อยตรงมุม เสียงในคลิปพูดชัด อย่าให้กูต้องใช้มัน กูขุดศพขึ้นมาได้ถ้าจำเป็น คำพูดนั้นทำให้ลมหายใจของเขาสะดุดอีกครั้ง เขาทรุดตัวลงช้า ฮ่าฮะ เสียงไมโครโฟนหล่นกระแทกพื้นดังสนั่น แต่ไม่มีใครขยับเข้ามาช่วย ทุกคนในห้องนิ่ง เหมือนถูกแช่แข็งด้วยความตกตะลึง และในจังหวะที่ทุกอย่างเงียบสนิท เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากลำโพงกลางห้อง เสียงที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นพูดว่า มึงลืมไปแล้วเหรอว่าใครเป็นคนปิดไฟคืนนั้น เสียงนั้นเย็นเยียบ ชัดเจนทุกถ้อยคำ ดังราวกับพูดอยู่ข้างใบหูของทุกคนในห้อง พุทธ อภิวรรณชะงัก สายตาเบิกโพลงเหมือนจู่ๆโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้า เขากระชากไมค์ที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมา มือสั่นจนเกือบปล่อยหลุด ใครเปิดคลิปนี้ ใครเปิดว่าเขาตะโกน แต่ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครขยับ แม้กระทั่งเสียงหายใจยังหายไปจากอากาศ จอภาพกระพริบอีกครั้ง เปลี่ยนเป็นภาพถ่ายเก่า เป็นภาพกลุ่มคนที่ยืนล้อมกันอยู่ในห้องแคบ ฮ่าฮะ ชายคนหนึ่งในนั้นคือเขา ยืนอยู่ข้างๆศพที่ถูกคลุมผ้าขาวเอาไว้ ใบหน้าทุกคนซีดเผื่อยกเว้นเขาที่ยิ้ม เสียงในลำโพงพูดต่อ ภาพนี้ถูกลบไปจากทุกเซิร์ฟเวอร์แล้ว แต่มันยังอยู่ในใจคนที่ไม่เคยหลับตาตลอดสิบปี ภาพถัดมาคือกล้องวงจรปิดอีกมุม จับภาพเขากำลังโยนถุงดำใบหนึ่งลงแม่น้ำ ไม่มีใครรู้ว่าข้างในคืออะไร แต่เสียงที่พูดตามมา คือคำตอบที่ทำให้เลือดในตัวทุกคนเย็นเฉียบ ในนั้นไม่ได้มีแค่หลักฐาน แต่มันมีชีวิตของใครบางคนที่ยังไม่ตายตอนถูกโยนลงไป พุทธ อภิวรรณลุกขึ้นยืน หอบหายใจที่เสียงข้างในหัวดังก้องจนไม่ได้ยินสิ่งรอบข้าง เขาวิ่งพรวดออกจากสตูดิโอ ประตูบานใหญ่เปิดออกด้วยเสียงอันดัง แต่ทันทีที่เท้าเหยียบออกนอกห้อง สปอตไลท์ตัวหนึ่งด้านบนก็หลุดร่วงลงมาพังพื้นตรงหน้า ห่างจากตัวเขาไม่ถึงสองฝ่ามือ เศษกระจกกระเด็นใส่เสื้อสูทฉีกเป็นทางยาว แต่เขาไม่หยุด เสียงฝีเท้ากระทบพื้นสะท้อนก้องในทางเดินว่างเปล่า แต่เมื่อเขาหันกลับไปมอง ไม่มีใครตามมา ไม่มีเลยแม้แต่เงา ยกเว้นเพียงอย่างเดียว เสียงฝีเท้าของใครบางคนที่กำลังเดินตามมาช้า ฮ่าฮะ ทีละก้าว ช้ามั่นคง และหนักแน่นเกินกว่าจะเป็นคนมีชีวิต เขาเร่งฝีเท้า แต่เสียงนั้นยังตามมาติด ฮ่าฮะ เหมือนมันรู้ว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหน รู้ว่าเขาจะหยุดหอบตรงจุดใด และรู้ว่าเขากลัวที่สุดเมื่อไหร่ ไฟในทางเดินเริ่มกระพริบ บางดวงดับไปแล้ว บางดวงวูบวาบเหมือนจะขาดใจ เขาหันขวับกลับไปมองอีกครั้ง และในแสงสลัวเพียงแวบเดียว เขาเห็นเงา สูงโปร่ง ไร้หน้า แต่เต็มไปด้วยรอยเลือดที่ไหลเป็นทางยาวจากปลายนิ้ว เงานั้นไม่พูดอะไร แค่ยืนนิ่ง เฝ้ามอง แต่แรงกดดันกลับถาโถมราวกับภูเขาถล่ม เขากรีดร้องออกมาสุดเสียง แต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ มันแค่สะท้อนอยู่ข้างใน กลายเป็นเสียงแหบพร่าที่ไม่มีใครได้ยิน ประตูทางออกอยู่ตรงหน้าแล้ว เพียงไม่กี่ก้าว เขาเหวี่ยงร่างพุ่งไปเต็มแรง มือแตะลูกบิดพร้อมจะเปิดออกไปสู่โลกภายนอก แต่ก่อนที่เขาจะดึงเปิด มืออีกข้างหนึ่ง เย็นเยียบแข็งราวกับโลหะ ก็คว้าเข้าที่ข้อมือเขาแน่น ทันใดนั้น ภาพทุกอย่างก็ดับวูบ ไม่ใช่แค่แสง แต่เป็นทั้งความรู้สึกการได้ยินการเคลื่อนไหว ร่างของเขาถูกดึงกลับเข้าไปในความมืด และเสียงสุดท้ายที่กระซิบอยู่ในหูเขาก่อนที่สติจะดับวูบไปคือ มึงจบแล้ว แต่กูยังไม่จบ เขาสะดุ้งตื่น ลมหายใจขาดเป็นห่วง เสื้อเชิ้ตที่สวมอยู่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ แต่รอบกายไม่มีความมืด ไม่มีทางเดิน ไม่มีเงาไร้หน้า มีเพียงไฟนีออนสว่างจ้า และทีมงานที่ยืนมองเขาอยู่ห่างๆด้วยแววตาตกใจ พี่พุทธพี่เป็นอะไรครับ เสียงหนึ่งถามขึ้นอย่างระวัง เขาก้มลงมองมือของตัวเอง ยังสั่น ยังเย็น ยังรู้สึกได้ถึงแรงบีบของมือที่คว้าข้อมือเขาก่อนหน้านี้ แต่บนผิวกลับไม่มีร่องรอยใด เขาหันมองรอบห้องถ่ายทอดสด จอภาพยังดับ สายไฟยังหลุด ซากสปอตไลท์ยังตกแตกอยู่บนพื้น และที่กลางห้อง กล่องพัสดุสีดำ ที่ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นคนวาง ยังคงวางอยู่ที่เดิม เขาเดินเข้าไปหาอย่างช้า หาฮะ มือที่ยังสั่นยื่นไปแตะฝากล่อง กลิ่นบางอย่างโชยออกมาเบา หาฮะ กลิ่นสาบเนื้อเน่า ปนกับกลิ่นสนิมของเลือดแห้ง เขากลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง แล้วเปิดกล่องออก ในนั้น มีเพียงสิ่งเดียว คือเทปม้วนเก่า พันด้วยด้ายแดง และมีป้ายชื่อเล็กๆผูกไว้กับปลายเส้น บนป้าย เขียนเพียงคำเดียว อิราวัต เสียงโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าเสื้อดังขึ้นทันที เขาควักออกมาดู เป็นเบอร์ที่ไม่มีชื่อ ไม่มีรหัสประเทศ แค่ตัวเลขเรียงต่อกันยาวเหยียดเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด นิ้วของเขากดรับสายอย่างช้า ฮ่าฮะ แนบโทรศัพท์เข้าที่หู และสิ่งที่ได้ยิน ไม่ใช่เสียงคนพูด แต่เป็นเสียงหายใจ ยาวช้าหนัก เหมือนใครบางคนที่นอนอยู่ใต้ดิน ยังไม่ตาย และกำลังรอฟังว่า เขาจะสารภาพเมื่อไหร่ มือของเขากำแน่น โทรศัพท์สั่นอยู่ข้างหู เสียงหายใจนั้นยังคงอยู่ ไม่พูดไม่ร้องไม่หยุด แค่หายใจ แต่กลับดังก้องในหัว ดังกว่าคำขู่ดังกว่าความจริง ดังกว่าความเงียบของความตาย พุทธกดตัดสาย หน้าจอดับลงทันทีที่ปลายนิ้วแตะ เขาโยนมือถือทิ้งอย่างแรงราวกับของร้อน เครื่องกระแทกพื้นจนฝาหลังหลุด แต่เสียงหายใจ ยังไม่หยุด คราวนี้มันดังจากในห้อง ดังกว่าที่เคย เหมือนใครบางคนอยู่ข้างหลังเขา เขาค่อยๆหันกลับไป หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ไม่มีใคร ไม่มีเลยแม้แต่เงา แต่กล่องพัสดุ มันเปิดกว้างกว่าเดิม ม้วนเทปด้านใน คลายตัวออกเล็กน้อย เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นค่อยๆดึงเส้นเทปออกมาทีละนิ้ว ปลายเทปค่อยๆเคลื่อนไปตามพื้น เลื้อยเหมือนงู เลาะผ่านปลายเท้าเขา และมุ่งหน้าไปยังประตูห้องควบคุมเสียง ประตูที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ตั้งแต่คลิปนั้นเริ่มต้น เขาก้าวตามไปช้า ฮ่าฮะ ทุกย่างก้าวเหมือนย่ำบนเถ้าถ่าน ห้องนั้นเงียบสนิท บรรยากาศแน่นอึดอัดจนหายใจแทบไม่ออก เขาเอื้อมมือไปที่ลูกบิด และเมื่อบิดเปิดออก กลิ่นเหม็นอับรุนแรงก็พุ่งออกมาทันที ในห้องมืดสนิท มีเพียงไฟสีแดงดวงเดียวกระพริบอยู่มุมเพดาน และตรงกลางห้อง คือเก้าอี้ตัวหนึ่ง ซึ่งมีบางสิ่งนั่งอยู่ ร่างนั้นหันหลังให้ ผมยาวเกรอะกรัง แผ่นหลังผอมแห้ง และมือที่ถืออะไรบางอย่างไว้แน่นบนตัก เขาไม่กล้าขยับ แต่ประตูปิดลงเองอย่างช้าๆข้างหลัง เสียงกลอนไหลเข้าที่ และสิ่งที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ก็เริ่มหันหน้ากลับมาอย่างช้า ฮ่าฮะ ใบหน้านั้น ไม่ควรมีอยู่บนโลก ผิวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือด ลูกตาดำเต็มเบ้าตาไร้ตาขาว ริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างจนหน้าขนลุก ฟันเปื้อนเลือดแห้ง และที่ตักของมัน คือเทปม้วนนั้น มันค่อยๆยื่นออกมา มือผอมแห้งเหี่ยวยื่นให้ตรงหน้าเขา พร้อมเสียงแหบพร่าดังขึ้นจากลำคอที่แห้งกรัง เปิดมัน ถึงเวลาที่ความจริงจะพูดเอง เขายืนนิ่งตัวชา แต่ขาเหมือนถูกล็อกให้ก้าวเข้าไป มือยื่นไปรับเทปนั้นไว้ ปลายนิ้วแตะที่ด้ายแดง และทันทีที่เขาดึงออก ไฟในห้องก็ดับวูบ ภาพตรงหน้าเปลี่ยนไปทันที ไม่ใช่ห้องควบคุม ไม่ใช่สถานี แต่เป็นห้องนอนเล็กๆห้องหนึ่ง ภายในห้องมีโทรทัศน์จอเก่า กำลังเล่นคลิปภาพ ภาพที่สั่น เสียงที่แตกพร่า เป็นภาพของชายสองคน กำลังยืนเถียงกันอย่างดุเดือด หนึ่งในนั้นคืออาร์ต พศุตม์ อีกคนคืออั้ม อิราวัตคำพูดรุนแรงกระแทกหน้าใส่กัน เสียงตะโกนดังแข่งกับเสียงโทรทัศน์ มึงจบแล้ว กูยังไม่จบ แล้วจู่ๆ อ้ำคว้าขวดเบียร์ ฟาดลงที่ท้ายทอยอาร์ตอย่างแรง เสียงกะโหลกแตกดังสะท้อน ภาพสั่นไหว เลือดพุ่งเต็มพื้น ก่อนที่หน้าจอจะมืดลง เหลือเพียงคำคำเดียวปรากฏบนหน้าจอทีวี เผยแพร่เมื่อห้าปีก่อน และในเงามืดข้างจอ ใครบางคนกำลังลุกขึ้นยืน เดินเข้ามาใกล้เขาทีละก้าว พร้อมเสียงกระซิบแหบพร่าที่หู มึงจำได้หรือยังว่าใครถ่ายคลิปนั้น พุทธยืนนิ่ง เหมือนเวลาในห้องนั้นหยุดลง เสียงหายใจของเขาเร็ว ถี่ มือที่ถือม้วนเทปเริ่มสั่นหนักขึ้นทุกวินาที ภาพตรงหน้าคือความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ความลับที่เขาเองเป็นส่วนหนึ่งของมัน ห้าปีก่อน เขาอยู่ในเหตุการณ์นั้น เขาเป็นคนถ่ายคลิป เขาเห็นทุกอย่าง แต่ไม่พูดอะไร ไม่ช่วย ไม่ห้าม เขาแค่ บันทึก เพราะคลิปนั้นจะเป็นประเด็นใหญ่ให้เขาเปิดรายการ เขาเลือกเงียบ เลือกรอเวลา เลือกรับแสงไฟของชื่อเสียง แต่วันนี้ แสงไฟนั้นกลับกลายเป็นเปลวเพลิง คลอกทุกอย่างที่เขาเคยสร้าง เขาหย่อนม้วนเทปลงพื้น ถอยหลังออกจากหน้าจอ แล้วเสียงจากทีวีก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของเขาเอง เสียงในวันที่เขาหัวเราะเบาๆหลังกล้อง ได้ภาพและเอาไปลงเมื่อพร้อม ประตูหลังห้องเปิดออก แสงขาวสว่างวาบเข้ามา พร้อมเงาของใครบางคนที่ยืนรออยู่ เป็นอาร์ต พศุตม์ ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาว่างเปล่า ร่างของคนที่จากไปแล้ว เขายื่นมือออกมา นิ่ง มั่นคง ไม่โกรธไม่แค้น แต่ราวกับจะถามว่า มึงจะเงียบอีกนานแค่ไหน พุทธเดินไปหา ดวงตาแดงก่ำ หัวใจหนักอึ้ง และเมื่อมือของเขาสัมผัสปลายนิ้วนั้น ทุกอย่างก็จมหายไปในความมืด รายการเคลียร์ชัดๆวันถัดมา ออกอากาศโดยไม่มีพิธีกร มีเพียงวิดีโอเก่าที่ถูกฉายซ้ำ ม้วนเทปหนึ่งถูกวางไว้กลางโต๊ะ พร้อมป้ายกระดาษที่เขียนด้วยลายมือสั่น ฮ่าฮะ ความจริงไม่เคยตาย เงียบ ไม่มีเสียงใดอีกในห้องส่งนั้น นอกจากเสียงเทปที่กำลังหมุนช้า ฮ่าฮะ และดวงตานับพัน ที่เริ่มจ้องกลับจากหน้าจอ